ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ในวันก่อนอาตมาได้นำเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าในสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์นะ ที่พระองค์ทรงเกิดเป็น เทพบุตร ที่จะจุติจากสวรรค์มาเกิดเป็น ลูกของพราหมณ์ปโรหิต ซึ่งเป็นปโรหิตของพระราชาในเมืองหนึ่งนะซึ่งญาติโยมก็ฟังมาถึง ตอนที่ ว่า เมื่อ เทพบุตร ทั้งสี่องค์ มาเกิด ในเมืองมนุษย์เป็นลูกของพราหมณ์เจริญเติบโตแล้วเนี่ย พราหมณ์ปโรหิตก็กลัวว่า ลูกชายทั้งสี่คนเนี่ย จะออกบวช จึงได้ ไล่บรรพชิตคือพระนักบวชอะไรทั้งหลายเนี่ยออกจากเมืองโยม เพราะว่าไม่ต้องการให้ กุมารเหล่านั้นเนี่ย เห็นบรรพชิตนะ ท่านบอกว่าในแคว้นกาสิกรัฐทั้งหมด จะมีบรรพชิตแม้องค์เดียวก็หาไม่ได้เห็นไหมโยม เราฟังมาถึงตรงนี้นะว่า พราหมณ์เนี่ย ได้ให้ ไล่บรรพชิต ออกจากเมืองไม่มีเหลือแม้แต่รูปเดียวนะ ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อได้เลยนะ กุมารทั้งสี่เหล่านั้น ก็เป็นผู้หยาบช้ากล้าแข็งยิ่งนัก จะไปสู่ทิศใดก็พากันแย่งชิงเอาสิ่งของ ที่เขานำ จากทิศนั้นๆอันนี้ก็เป็น ความ หยาบคายกล้าแข็งของกุมารนิยมที่ว่าเมื่อไม่มีบรรพชิต คอยสั่งสอนอัดสั่งสอนธรรมแล้วเนี่ย เวลาออกไปเล่น ทิศใดๆเนี่ยก็ไปแย่งชิงเอาของคนอื่นๆซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นประชาชนนะเพราะว่าตัวเองเป็นลูกของอำมาตย์ ปโรหิตของพระราชาเนี่ยก็คงไม่มีใครที่จะกล้าทำอะไรนะโยมนะ เมื่อหัตถิปาลกุมารอายุครบ16ปีพระราชาและพราหมณ์ปโรหิต ได้เห็นสรีระ สมบัติแล้ว จึงปรึกษากันว่า กุมารทั้งสี่เติบใหญ่แล้วเป็นสมัยที่จะยกเศวตฉัตรให้ครอบครองราชสมบัติ เราควรจะ จัดการกับกุมารนั้นอย่างไร แล้วคิดต่อไปว่ากุมารเหล่านี้ นับแต่ได้รับอภิเษกแล้ว คงจักหยาบช้าสาหัสยิ่งขึ้น ถ้าบรรพชิตทั้งหลายจักมา จากที่ต่างๆในเวลานี้กุมารเหล่านี้เห็นเข้า ก็จัก พากันบวชเสีย เวลาที่กุมารเหล่านี้บวชแล้วชาวชนบท ก็จะรวนเรกำเริบ เราทั้งสองต้องทดลองดูก่อน อันนี้ก็เป็น ความคิดเป็นห่วงเป็นใยอะไรต่างๆมากมายนะสำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่โยมนะ อยากจะให้ลูกยิ่งใหญ่แต่ว่าเมื่อลูกยิ่งใหญ่แล้วเนี่ย อาจจะเป็นผู้ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม นะเป็นผู้ที่หยาบช้าสาหัสยิ่งขึ้นเพราะว่ามีอำนาจอยู่ในมือ มีบริวารอยู่ในมือแล้วจะเป็นอย่างไรทีนี้ ก็คิดไปอีกว่า ถ้าหากว่าเราจะ นิมนต์บรรพชิตอาราธนาบรรพชิตให้เข้ามาอยู่ในเมืองเพื่อสอนอรรถสอนธรรมให้แก่ กุมารเหล่านี้กุมารเหล่านี้ก็จะออกบวชอีกจะทำยังไงดีเนี่ยอย่าคิด เรียกว่าคล้ายๆกับว่าคิดไม่ตกโยมนะ คล้ายๆกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยนะเนี่ย ก็เลยคิดว่าจะต้องลองดูก่อนนะว่าถ้ามีบรรพชิตมาจริงๆเขาจะออกบวชไหม ลองคิดดูอาจจะลอง ทดลองดูว่าถ้ามีบรรพชิตมาจริงๆเขาจะออกบวชหรือเปล่า เราจะ ต้องทดลองดูก่อนจึงจักอภิเษกกุมารเหล่านั้น ต่อภายหลัง แล้วทั้งสองคนต่างแปลงเพศเป็นฤาษีคือพระราชากับปุโรหิตโยมทำเป็นเที่ยวภิกษาจารไป จนถึงประตูนิเวศแห่งหัตถิปาลกุมาร หัตถิปาลกุมารนั่นคือพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตโยม หัตถิปาลกุมารเห็นบรรพชิตจำแลงเหล่านั้นแล้วยินดีมีความเลื่อมใส เข้าไปใกล้ถวายนมัสการแล้วกล่าวคาถาสามคาถาว่า นานทีเดียว ข้าพเจ้าเพิ่งได้พบเห็นผู้มีผิวพรรณดังเทพเจ้า มุ่นชฎาใหญ่ทรงไว้ซึ่งหาบคอนผู้ทรมานกิเลสดังเปลือกตมแล้ว ผู้ย้อมเศียรเกล้า นานนักหนาข้าพเจ้าเพิ่งได้เห็นพระฤาษีผู้ยินดีในธรรมคุณ นุ่งห่มผ้าย้อมฝาด ครองผ้าคากรองปกปิดโดยรอบ ขอท่านผู้เจริญจงรับอาสนะน้ำผ้าเช็ดเท้า และน้ำมันทาเท้าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอต้อนรับท่าน ด้วยสิ่งของมีค่ามาก ได้กรุณารับของมีค่ามาก ของข้าพเจ้าเถิด อันนี้ก็เป็นบารมีเก่ามากระตุ้นเตือนนะโยมเพราะว่า พระโพธิสัตว์นั้นได้ทรงบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีไม่ติดในกามแล้วก็ออกผนวดเป็นฤาษีมามากมายหลายภพหลายชาติจนนับไม่ได้ว่างั้นเถอะโยม พอมาเห็นฤาษีซึ่งเป็นเพศบรรพชิต เป็นนักบวชเนี่ยก็เกิดความเลื่อมใสยินดีคล้ายๆว่าบุญเก่ามากระตุ้นเตือนให้เกิดความคิดอย่างนี้นะ หัตถิปาลกุมารกล่าวเชื้อเชิญบรรดาฤาษีทั้งสองเหล่านั้น เป็นรายรูปคือทีละรูปนะ ต่างวาระกันอย่างนี้ คล้ายๆกับว่า ฤาษีมาทีละคนโยมมาทีละตนนะไม่ได้มาพร้อมกันนะ ลำดับนั้นปโรหิต ฤาษีแปลงแกล้งถามว่าแน่ พ่อหัตถปาละ เจ้าสำคัญเราทั้งสองเป็นใครกัน จึงกล่าวอย่างนี้ว่า หัตถิปาลกุมารตอบว่าข้าพเจ้าสำคัญว่าพวกท่านเป็นฤาษีผู้อยู่ในหิมวันตประเทศ ปโรหิตแปลงจึงชี้แจงว่าพ่อคุณพวกเราไม่ใช่พระฤาษี นี้คือพระราชาเอกุสารีเราคือปุโรหิตอ๋อแสดงว่ามาพร้อมกันนะแต่ว่าเชื้อเชิญ ต่างวาระกันนะทีละตนโยมทีละครั้งนะ ครั้งละหนึ่งองค์ครั้งละคนโยมฤาษีก็เรียกว่าตนนะครั้งละตนโยม ก็ได้บอกว่าเราคือปุโรหิตผู้เป็นบิดาของเจ้า หัตถิปารกุมารถามว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเพราะเหตุไรบิดากับ พระราชาจึงต้องปลอมเพศเป็นฤาษี ปโรหิตผู้บิดาตอบว่าเพื่อจะทดลองเจ้าดู หัตถิปารกุมารถามว่าทดลองข้าพเจ้าทำไม พราหมณ์ปโรหิต จึงกล่าวว่าทดลองดูว่า ถ้าเจ้าเห็นพวกเราแปลงเป็นพระฤาษีแล้ว มิได้บวชไซเมื่อเป็นเช่นนั้น พวกเราจึงมาเพื่ออภิเษกเจ้าให้เสวยราชสมบัติ ถ้าเจ้าไม่บวชเนี่ย ไม่ขอบวชกับพระฤาษีเนี่ย จะอภิเษกให้เป็นพระราชานะ หัตถิปารกุมารกล่าวว่าข้าแต่ท่านบิดา ข้าพเจ้าไม่มีความต้องการราชสมบัติเลยข้าพเจ้าจักบวช ลำดับนั้นปโรหิตผู้บิดาจึงกล่าวชี้แจงกับ หัตถิปารกุมารว่า หัตถิปารกุมารลูกรัก เวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่เจ้าจะบวช เมื่อจะพร่ำสอนตามอัธยาศัยจึงกล่าวว่า หัตถิปาละ ลูกรัก เจ้าจงเรียนวิชา และจงแสวงหาทรัพย์ จงปลูกฝังบุตรและธิดาให้ดำรงอยู่ในเรือนเสียก่อน แล้วจงบริโภคกลิ่นรสและวัตถุกามทั้งปวงเถิด กิจที่จะอยู่ป่า เมื่อเวลาแก่สำเร็จประโยชน์ดี มุนีใดบวชในการเช่นนี้ได้มุนีนั้นพระอริยะเจ้าสรรเสริญ อันนี้ก็ตามความรู้สึกของตัวเองนะโยมนะตอนเป็นหนุ่มวัยขนาดนี้ก็ควรจะ ทำงานประกอบอาชีพนะ มีครอบครัวเลี้ยงดูบุตรธิดาปลูกฝังให้เขา มีการงานมีครอบครัวที่ดีแล้วเมื่อตัวเองแก่เนี่ยจึงค่อยออกบวชนะถ้าใครบวชตอนแก่เนี่ย พระอริยเจ้าสรรเสริญนะ อันนี้พราหมณ์ปโรหิตผู้บิดาก็ได้กล่าวอย่างนี้นะ ลำดับนั้นหัตถิปาลกุมารก็ได้กล่าวคาถาตอบว่า วิชาเป็นของไม่จริงญาติโยมฟังไว้นะ วิชาหมายถึงวิชาทางโลกในปัจจุบันนี้นะเป็นของไม่จริงเป็นของหลอกลวงนะไม่ใช่บารมีที่แท้จริงโยม และลาภคือทรัพย์ก็ไม่จริง ใครๆจะห้ามความชราด้วยลาภ คือบุตรไม่ได้เลย สัตบุรุษทั้งหลายสอนให้ปล่อยวางคันธารม และรสารมเสีย ความอุบัติแห่งผลย่อมมีได้เพราะกรรมของตน อันนี้ก็เป็น ธรรมะขั้นลึกซึ้งนะโยมนะว่า วิชาก็ดีไม่ใช่ของจริง ลาภทรัพย์ก็ไม่ใช่ของจริงเพราะเป็นสิ่งที่จะต้องทอดทิ้งไว้ในโลกนี้นะไปแต่ตัวเปล่านะ เป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นโยม เราจะห้ามความแก่ด้วยวิชาก็ไม่ได้ จะห้ามความแก่ด้วยทรัพย์ด้วยลาภก็ไม่ได้แม้มีบุตรมากมายนะบุตรก็จะมาห้ามความแก่ของพ่อไม่ได้นะ ท่านจึงไม่ยินดีนะ สัตบุรุษทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ยสอนให้ปล่อยวางคือไม่ให้ยึดมั่นไม่ให้ยินดี ในคันธารมคือกลิ่นหอมรสอร่อย ความอุบัติแห่งผลย่อมมีได้ เพราะกรรมของตน ความอุบัติ ในที่นี้ก็คือว่าผลย่อมมีแต่เหตุว่างั้นเถอะโยมนะ ทำเหตุอย่างไรก็จะ ได้รับผลอย่างนั้นตัวเองทำกรรมอย่างไร ผลที่จะรับตัวเองก็ต้องเป็นผู้รับนะคล้ายๆกับว่า รักษาประโยชน์ตนนะโยมคำพูดของพระโพธิสัตว์เนี่ย ต้องการที่จะรักษาประโยชน์ตนโยม ทีนี้ พระราชา ทรงสดับคำของกุมารแล้วได้ตรัสคาถาว่า คำของเจ้าที่ว่าความอุบัติแห่งผลย่อมมีได้เพราะกรรมของตนนั้นเป็นคำจริงแท้แน่นอน อันหนึ่งมารดาบิดาของท่านนี้แก่เฒ่าแล้วหวังจะเห็นท่านมีอายุยืน100 ปีไม่มีโรค อันนี้ก็คือว่าในความหมายตรงนี้ท่านบอกว่า วัสสะสตังอโรคยังความว่า พระราชา ตรัสว่ามารดาบิดาของเจ้านั้นประสงค์จะเห็นเจ้ามีอายุยืน100 ปี ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนเมื่อเจ้ามีชีวิตอยู่ถึง100 ปีจักได้เลี้ยงดูมารดาบิดาบ้างอ๋อคือว่า ถ้าลูกมีอายุยืนเนี่ยคืออายุยืนกว่าพ่อกว่าแม่ใช่ไหม เวลาพ่อแม่แก่เฒ่าเนี่ยลูกๆก็จะได้ดูแลนะได้ดูแลพ่อแม่ตอบแทนบุญคุณที่ท่านเลี้ยงดูเรามา หัตถิปาลกุมาร ฟังพระดำรัส นั้นแล้วกราบทูลว่าขอเดชะพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เหตุไรพระองค์จึงตรัสเช่นนี้แล้วกล่าวคาถาว่า ข้าแต่พระราชา ผู้ประเสริฐกว่านรชน ความเป็นสหายกับความตาย ความไมตรีกับความแก่ พึงมีแก่ผู้ใด หรือแม้ผู้ใดจะพึงรู้ว่าเราจักไม่ตายมารดาบิดาพึงเห็นผู้นั้นมีอายุยืน100 ปี ไม่มีโรคเบียดเบียนได้ในบางคราวมีบ้างหรือคนที่มีอายุยืน100 ปีเนี่ย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเลยเนี่ย บุรุษ เอาเรือมาจอดไว้ ที่ท่าน้ำรับ คนฝั่งนี้ส่งถึงฝั่งโน้นแล้วย้อนกลับ รับคนฝั่งโน้นพามาส่งถึงฝั่งนี้ฉันใด ชราและพยาธิ ก็ย่อมนำเอาชีวิตสัตว์ ไปสู่อำนาจแห่งมัจจุราชอยู่เนืองๆฉันนั้น อันนี้ก็ เป็นการกล่าวธรรมะ ที่พูดถึง ความแก่ความเจ็บความตายนี่แหละโยมคือห้ามไม่ได้บังคับไม่ได้นะโยมนะ ชีวิตที่ผ่านมาแต่ละวันแต่ละปีเนี่ยก็ เรียกว่าเอาความแก่ง่อมมาให้ใกล้ไปสู่ความชราใกล้ไปสู่ความตายโยม ครั้นหัตถิปาลกุมารแสดงชีวิตและสังขารแห่งสัตว์เหล่านี้ว่าเป็นของนิดหน่อยอย่างนี้แล้ว จึงถวายโอวาทพระราชาว่าขอเดชะพระมหาราชเจ้าขอพระองค์ดำรงอยู่เป็นสุขเถิด ชราพยาธิและมรณะย่อมรุกราน เข้าใกล้ข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยขนาดพระองค์ยังเป็นหนุ่มแน่นอยู่นะโยม พระองค์ คือพระบริษัทก็ยังเล็งเห็นโทษคือความแก่ความเจ็บความตายมันใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีเนี่ยจะมามัวเมาประมาทอยู่ไม่ได้นะ ผู้กำลังกราบทูลสนทนาอยู่กับพระองค์ทีเดียว คือพระบริษัทนั้น ได้พูดว่าชราและมรณะเนี่ยลุกรานเข้ามาใกล้ข้าพระพุทธเจ้าผู้กำลังกราบทูลสนทนาอยู่กับพระองค์ทีเดียว ขอพระองค์อย่าได้ทรงประมาทมัวเมาแล้วถวายบังคมพระราชากราบไหว้บิดา พาบริวารของตน ละทิ้งราชสมบัติในพระนครพาราณสี ออกไปด้วยตั้งใจว่าเราจะบรรพชา ท่านก็คงจะมีบริวารมากมายนะโยมนะ มหาชนออกไปพร้อมกับหัตถิปารกุมารด้วยคิดว่าขึ้นชื่อว่าบรรพชานี้คงจะงดงามดี ได้มีบริษัทติดตามไปประมาณ1 โยชน์โยมยาวเป็น1 โยชน์เลยนะ หัตถิปารกุมาร ไปถึงฝั่งแม่น้ำคงคาพร้อมด้วยบริษัทนั้นเพ่งดูน้ำในแม่น้ำคงคาเจริญกสิณบริกรรมเรียกว่าอาโปกสิณนะ อันนี้เป็นบารมีเก่าของพระโพธิสัตว์โยมที่เคยสั่งสมซึ่ง การบำเพ็ญกสิณมาหลายภพชาตินะพอมาเพ่งกสิณ เพียงแค่ไม่กี่ นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะทำกสิณนั้นให้เป็นบาทของอภิญญา เรียกว่าเข้าฌานสมาบัติโดยเอากสิณเป็นอารมณ์ได้โยม เพ่งดูน้ำในแม่น้ำคงคาเจริญกสิณบริกรรมยังฌานให้บังเกิดแล้วคิดว่าสมาคมนี้จักยิ่งใหญ่ คือว่าสมาคมของนักบวชบรรพชิตเนี่ยจะยิ่งใหญ่มากนะ น้องชายของเรา3 คน มารดาบิดาของเรา พระราชาและพระราชเทวี ท่านทั้งหมดเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารก็จักบวช เมืองพาราณสีจักว่างเปล่า เราจักอยู่ในที่นี้แหละ จนกว่าคนเหล่านั้นจะตามมา หัตถิปารกุมารนั่งให้โอวาทแก่มหาชนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคานั่นเอง อันนี้พระโพธิสัตว์ รู้เลยนะว่า น้องชายอีก3 คนเนี่ยจะต้องออกบวชตามแม้พ่อแม่ คือพราหมณ์ปุโรหิตก็ต้องออกบวช พระราชาแล้วก็พระมเหสีเนี่ยก็จะพาบริวารออกบวชตามพระโพธิสัตว์มากมายนะ ท่านจึงไม่ได้ไปไหนโยมก็นั่งรออยู่ตรงนั้นแหละคือรู้เลยว่า ถึงอย่างไรพ่อแม่พระราชาก็คงจะต้องออกบวชแน่นอนเลย วันรุ่งขึ้น พระเจ้าเอกุสารี กับพราหมณ์ปุโรหิต คิดกันว่าเจ้าหัตถิปาระ กุมารสละราชสมบัติพามหาชนล่วงหน้าไปก่อนด้วยคิดว่าจักบวช ดังนี้แล้วนั่งพักอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาแล้ว เราทั้งสองต้องทดลองอัสสปาลกุมารดู คือน้องคนรองนะโยมจักได้อภิเษกให้ครองราชสมบัติ คนทั้งสองจึงได้ไปยัง ประตูเรือนของอัสสปาลกุมาร ด้วยการจำแลงเพศเป็นฤาษีเหมือนกัน ฝ่ายอัสสปารกุมารครั้นเห็นแล้วมีจิตเลื่อมใสเข้าไปใกล้แล้วกล่าว คำเป็นต้นว่านานมาแล้วข้าพเจ้าเพิ่งจะได้เห็น แล้วปฏิบัติตามในที่กล่าวมาแล้วนั้นก็คือได้พูดทั้งหมดคล้ายๆกับ หัตถิปารกุมารพระโพธิสัตว์พูดเลยนะโยมนะ แม้ฤาษีจำแรงเหล่านั้นก็บอกอัสสปารกุมารอย่างที่กล่าวมาแล้วเหมือนกัน และได้แถลงเหตุที่ตนมาให้ทราบ อัสสปารกุมารถามว่าเมื่อหัตถิ ปารกุมารพี่ชายของข้าพเจ้ายังอยู่ ยายเสวตฉัตร จะมาถึงข้าพเจ้าก่อนเล่า <laughs> คือพี่ชายยังอยู่ทำไมเอาเสวตฉัตรมายกให้น้องล่ะ เมื่อบิดาตอบว่าลูกรักพี่ชายของเจ้าพูดว่าไม่ต้องการราชสมบัติจากบวชออกไปบวชเสียแล้ว จึงถามต่อไปว่าเดี๋ยวนี้พี่ชายของข้าพเจ้าอยู่ที่ไหน ครั้นบิดาบอกว่าพำนักอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาจึงพูดว่าข้าแต่ท่านบิดา ข้าพเจ้าไม่มุ่งหมายราชสมบัติซึ่งอุปมาดังก้อนเขระอันพี่ชายของข้าพเจ้าบ้วนทิ้งแล้ว แท้จริงสัตว์ทั้งหลายผู้โง่เขลาเบาปัญญาย่อมไม่อาจละทิ้งกิเลสนั้นได้ แต่ข้าพเจ้าจักละ เมื่อจะแสดงธรรมแก่พระราชาและบิดาของตน จึงได้กล่าวคาถาว่า กามทั้งหลายเป็นดังเปลือกตม เป็นเครื่องให้จมลง เป็นเครื่องนำน้ำใจสัตว์ไปข้ามได้ยากเป็นที่ตั้งแห่งมฤตยู สัตว์ทั้งหลายผู้คล้องอยู่ในกามอันเป็นดังเปลือกตมเป็นเครื่องให้จมลงนี้ เป็นสัตว์มีจิตเลวทรามย่อมเข้าถึงฝั่งไม่ได้โอ้โหโยมหนักมากเลยนะโยม พวกเราเรียกว่าโดนทั้งนั้นเลยโยมเนี่ย ว่ากามทั้งหลายเนี่ยเป็นอย่างไรญาติโยมก็ลองนึกถึง อาทีนวกถาว่าด้วยโทษของกามที่อาตมาได้บรรยายให้ญาติโยมฟังไปตอนก่อนโน้นแล้วนะ ว่ากามมีโทษอย่างไรโยมพระองค์ทรง ตรัสตำหนิโทษของกามไว้ว่าอย่างไร ตรงนี้ก็เหมือนกันนะอัสสปารกุมารเนี่ยก็ได้พูดถึงโทษของกามมากมายโยม เมื่อครั้งก่อนอัตภาพของข้าพระองค์นี้ได้กระทำกรรมอันหยาบช้า ผลแห่งกรรมนั้นอันข้าพระองค์ยึดไว้มั่นแล้วข้าพระองค์ จะพ้นไปจากผลแห่งกรรมนี้ไม่ได้เลย ข้าพระองค์จักปิดกั้นรักษาอัตภาพนั้นอย่างรอบคอบขออัตภาพนี้ อย่าได้ทำกรรมอันหยาบช้านี้อีกเลย กามทั้งหลายเป็นเหตุให้ กระทำกรรม เมื่อกระทำกรรมแล้วก็ต้องไปเสวยทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่ ตรงนี้ท่านยก ขยายไปไว้ใน พระสูตร มหาทุกขขันธสูตรโยมที่อาตมาได้ นำมาบรรยายให้โยมฟังไปแล้วนะว่าโทษของกามนั้นมีมากอย่างไรโยมว่า ตอนนี้ท่านบอกว่า เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายที่คล้องอยู่ทางเข้าไปใกล้ กามเหล่านี้ไม่สามารถจะข้ามไปได้คือถ้าไปติดในกามแล้วก็ข้ามพ้นจากบ่วงของกามไม่ได้นะ ย่อมถึง ทั้งความทุกข์และความตายมีประการดังที่ท่านกล่าวไว้ในทุกขขันธปริยายสูตรด้วยเหตุนั้นอัสสปารกุมารจึงกล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายผู้ส่ายซ่านไปในกาม เป็นผู้มีสภาพแห่งจิตเลวทรามย่อมข้ามฝั่งไม่ได้คือข้ามฝั่งแห่งกามไม่ได้นะโยม อัสสปารกุมารให้โอวาทต่อไปว่า ขอพระองค์คือพระราชานะและท่านบิดาจงดำรงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด ชราพยาธิและมรณะย่อมรุกรานข้าพระพุทธเจ้าผู้กำลังกล่าวสนทนากับท่านทั้งสองอยู่ทีเดียว แล้วพาบริษัทมี โยชน์หนึ่งเป็นกำหนดออกไปยังสำนักของหัตถิปารกุมาร คือสำนักของพี่ชายนะโยมนะ หัตถิปารกุมารนั่งอยู่บนอากาศแสดงธรรมแก่อัสสปารกุมารแล้วกล่าวว่าน้องรักสมาคมนี้จัก ยิ่งใหญ่ พวกเราจักอยู่ในที่นี้ก่อน ฝ่ายอัสสปารกุมารก็รับคำแล้วอยู่ในที่นั้นโอ้โยมฟังมาถึงตรงนี้อาตมามองดูเวลาก็หมดลงอีกแล้วโยมนะ วันนี้คงไม่จบญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปเอาละวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร